การศึกษาส่วนใหญ่ของเราจะต่างกันเยอะ ถ้าเอาเทคโนโลยีมาช่วย เขาจะรู้อะไรที่พร้อมๆกันเหมือนกัน ครูก็จะเบาลงด้วย เป็นที่ปรึกษาให้เขาค้นคว้าด้วยตัวเองบริจาคเพื่อการศึกษา มันอาจจะไม่ได้เห็นผลในปัจจุบันทันด่วน มันเป็นระยะยาวอะบริจาคเราได้อะไร ผมว่าเราได้ความภูมิใจที่เราได้เห็นเยาวชนของเรามีความรู้ความสามารถเท่ากัน เห็นอะไรก็เห็นเหมือนกัน เข้าถึงได้เหมือนกัน ในฐานะที่เคยเป็นครูมาก่อน โอกาสตรงนี้มันเป็นโอกาสที่ดีของเด็กไทย อยากให้ช่วยกันทำบุญทำทานก็ให้มามองตรงนี้
ร่วมสมทบทุนเพื่อจัดซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้กับน้องๆในโรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ บริจาคตรงถึงโรงเรียนได้ที่ connexted.org ผู้บริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่า